ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับขาย <laughs> โตไม่ทันครับโตไม่ทันครับฝรั่งนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนู่นนะครับผมเดี๋ยวน้องหล่อจะมาถ่ายคลิป ครับพี่น้องชาวเรียวครับมาหาฝรั่งกินนะครับผม คนไหนอยากกินฝรั่งมาได้นะครับผม มาสั่งมาสั่ง <laughs> ขอบคุณมากมากขาย <laughs> โตไม่ทันครับโตไม่ทันครับฝรั่งนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนู่นนะครับผมเดี๋ยวน้องหล่อจะมาถ่ายคลิป ก่อนจะจบ ให้ดูใบโหระพาครับใบโหระพาสวยๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะผม ขอบคุณ อันนี้มะกอกครับมะกอก ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับมะกอกนะครับผม นี่ต้นกล้วยนะครับผม อันนี้ปลี ปีนะครับปีกล้วยนะครับผม อันนี้มะกอกครับมะกอก ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับมะกอกนะครับผม ลูกมะกอกนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมพาเดิน ชมสวน อันนี้มะกอกครับมะกอก ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับมะกอกนะครับผม นี่ครับคนเกษียณแล้ว คนเกษียณงานแล้วก็ต้องมาทำแบบนี้นะครับผม <laughs> นี่ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนี่นะครับบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศได้เข้ามาก็มี ทิวทัศน์สวยงามประเทศสมสารให้ดูนะครับผมขอบคุณมากครับ ครับพี่น้องชาวเรียวครับมาหาฝรั่งกินนะครับผม คนไหนอยากกินฝรั่งมาได้นะครับผม มาสั่งมาสั่ง <laughs> ขอบคุณมากมากก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนี่ครับคนเกษียณแล้ว คนเกษียณงานแล้วก็ต้องมาทำแบบนี้นะครับผม <laughs> นี่ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผม อันนี้ก็จำหน่ายไปแล้วหลายชุดนะครับผม สวนฝรั่งนะครับสวนฝรั่งเพื่อนเพื่อน เพื่อนที่ปลูกไว้นะขาย <laughs> โตไม่ทันครับโตไม่ทันครับฝรั่งนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนู่นนะครับผมเดี๋ยวน้องหล่อจะมาถ่ายคลิป ฝรั่งลูกใหญ่ๆเลยนะครับผมคนไหนสนใจสั่งได้นะครับผม
พอครับไม่พอสั่ง
ไม่
ผมไม่จองไม่ได้
ตะไคร้นะครับผม ตะไคร้ ฝั่งนู้นก็ใบโหระพานะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ครับพี่น้องชาวเรียวครับมาหาฝรั่งกินนะครับผม คนไหนอยากกินฝรั่งมาได้นะครับผม มาสั่งมาสั่ง <laughs> ขอบคุณมากมากกำลังใจให้กันนะครับผม ดูฝรั่งครับฝรั่งครับผม นี่นะครับผม ฝรั่งฝรั่งนะครับผมฝรั่งออกเนี่ยครับคนเกษียณแล้ว คนเกษียณงานแล้วก็ต้องมาทำแบบนี้นะครับผม <laughs> นี่ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมก่อนจะจบ ให้ดูใบโหระพาครับใบโหระพาสวยๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อันนี้มะกอกครับมะกอก ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับมะกอกนะครับผม เพื่อนเขาก็ เนี่ยพยายามทำไปเรื่อยๆเนาะ กำลังใจให้กันนะครับผม ดูฝรั่งครับฝรั่งครับผม นี่นะครับผม ฝรั่งฝรั่งนะครับผมฝรั่งออกนั้นน้องหล่อเลยตัดให้เพื่อนไปเลยนะครับผมปีกล้วยครับ ปีกล้วยอันนี้กินแล้วขมนะครับผมขม เนาะกล้วยน้ำว้านะครับผม แต่ยังไม่ได้ห่อนะครับผม อันนี้ก็ห่อแล้วเนาะห่อแล้วเนาะ ห่อแล้วเนาะห่อแล้วครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม <laughs> มาดูสวนฝรั่งครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม นี่ฝรั่งครับฝรั่งครับนี่ ลูกใหญ่ๆครับลูกใหญ่ๆนี่ครับผมดอกตะวันนะครับผมถ่ายรูปดอกตะวันไปให้ดูนะครับผมดอกทานตะวันสวยๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมลูกแล้วนะครับผม ขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณ มาชมสวนฝรั่งฝรั่งวันนี้ อันนี้ ดอกสโหนครับดอกสโหน ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุก ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ พี่น้องชาวเรียวครับมาหาฝรั่งกินนะครับผม คนไหนอยากกินฝรั่งมาได้นะครับผม มาสั่งมาสั่ง <laughs> ขอบคุณมากมากกำลังใจนะครับสวน เกษตรผสมผสานนะครับนนตะไคร้นะครับผมแปลงตะไคร้กล้วยน้ำว้าปีกินจะขมนะครับผมขม ไม่เหมือน ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เพื่อนเขาก็ เนี่ยพยายามทำไปเรื่อยๆเนาะ กำลังใจให้กันนะครับผม ดูฝรั่งครับฝรั่งครับผม นี่นะครับผม ฝรั่งฝรั่งนะครับผมฝรั่งออกเพื่อนเขาก็ เนี่ยพยายามทำไปเรื่อยๆเนาะ นี่ต้นกล้วยนะครับผม อันนี้ปลี ปีนะครับปีกล้วยนะครับผม แต่ยังไม่ได้ห่อนะครับผม อันนี้ก็ห่อแล้วเนาะห่อแล้วเนาะ ห่อแล้วเนาะห่อแล้วครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมก่อนจะจบ ให้ดูใบโหระพาครับใบโหระพาสวยๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขาย <laughs> โตไม่ทันครับโตไม่ทันครับฝรั่งนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนู่นนะครับผมเดี๋ยวน้องหล่อจะมาถ่ายคลิป กำลังใจนะครับสวน เกษตรผสมผสานนะครับนุ่นตะไคร้นะครับผมแปลงตะไคร้ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ ทักทายกันนะครับผม วันนี้มามาลุยสวนฝรั่งครับผมกำลังใจนะครับสวน เกษตรผสมผสานนะครับนุ่นตะไคร้นะครับผมแปลงตะไคร้นั้นน้องหล่อเลยตัดให้เพื่อนไปเลยนะครับผมปีกล้วยครับ ปีกล้วยอันนี้กินแล้วขมนะครับผมขม เนาะกล้วยน้ำว้านะครับผม ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับก่อนจะจบ ให้ดูใบโหระพาครับใบโหระพาสวยๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะผม ก่อนจะจบ ให้ดูใบโหระพาครับใบโหระพาสวยๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม กล้วยน้ำว้าปีกินจะขมนะครับผมขม ไม่เหมือน ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะ อันนี้มะกอกครับมะกอก ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับมะกอกนะครับผม กำลังใจให้กันนะครับผม มาดูฝรั่งครับฝรั่งครับผม นี่นะครับผม ฝรั่งฝรั่งนะครับผมฝรั่งออกกล้วยน้ำว้าปีกินจะขมนะครับผมขม ไม่เหมือน ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะ <laughs> มาดูสวนฝรั่งครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม นี่ฝรั่งครับฝรั่งครับนี่ ลูกใหญ่ๆครับลูกใหญ่ๆนี่ครับผมคน <laughs> เจ้าของสวนบอกว่า <laughs> สั่งสั่งมาไม่พอ อันนี้มะกอกครับมะกอก ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับมะกอกนะครับผม <laughs> มาดูสวนฝรั่งครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม นี่ฝรั่งครับฝรั่งครับนี่ ลูกใหญ่ๆครับลูกใหญ่ๆนี่ครับผมนี่ต้นกล้วยนะครับผม อันนี้ปลี ปีนะครับปีกล้วยนะครับผม ไคร้นะครับผม ตะไคร้ ฝั่งนู้นก็ใบโหระพานะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เป็ดครับผม เป็ดแอบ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 นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นเป็ดครับผม เป็ดแอบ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 นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นเพื่อนเขาก็ เนี่ยพยายามทำไปเรื่อยๆเนาะ เป็ดครับผม เป็ดแอบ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 นะครับผม ขอบคุณทุกกำลัง